สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสังเกตคำยืมภาษาสันสกฤตในภาษาไทยค่ะ เดิมทีนะคะ ภาษาสันสกฤตเนี่ยเข้ามาในภาษาไทยก่อนภาษาบาลีด้วยซ้ำไปนะคะ ก็คือเข้ามาทางศาสนาพราหมณ์นั่นเองค่ะ แล้วก็เราพบหลักฐานนะคะว่ามีการใช้ปะปนเข้ามานะคะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะคะ ในหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองค่ะ ก็จะมีพวกสันสกฤตเนี่ยปนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าศรีธรรมราชนะคะ ปราชญ์พรรษาเหล่านี้เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามันมีหลักสังเกตคำยืมภาษาสันสกฤตในไทยยังไงบ้างค่ะอันดับแรกเลยนะคะ บาลีที่เราพูดถึงไปในคลิปก่อนหน้านะคะ บาลีเนี่ยมีสระทั้งหมด 8 ตัวนะคะ แต่สันสกฤตเนี่ยจะมีสระทั้งหมด 14 ตัวค่ะ 8 ตัวแรกนะคะเหมือนกับบาลีเลย นั่นคือ R R E E U U A O นะคะ แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกประมาณ 6 ตัวนะคะ ก็คือ ไอเอารึรือลึลือเหล่านี้นะคะจะเป็นสระที่มีในสันสกฤตเท่านั้นค่ะ ก็จะเพิ่มเข้าไปอีก 6 ตัวนะคะ 8 ตัวแรกเหมือนกับบาลี ข้อที่2นะคะบาลีมีพยัญชนะทั้งหมด 33 ตัวสำหรับสันสกฤตนั้นนะคะจะมีพยัญชนะทั้งหมด 35 ตัว 33 ตัวแรกเนี่ยเหมือนกับบาลีเลยนะคะ เพิ่มเข้ามา 2 ตัวค่ะ นั่นคือสอศาลากับสอฤาษีนะคะคำที่ถ้าเราไปเจอสอฤาษีกับสอศาลาต่างๆนะคะ อนุมานก่อนเลยนะคะว่าน่าจะมาจากภาษาสันสกฤตแน่นอนนะคะ ยกเว้นบางตัวนะคะที่มาจากคำไทยแท้นะคะ เช่นคำว่าสอศอกศึกเสิร์กเศร้าดาดเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ข้อที่3นะคะคำสันสกฤตนั้นไม่มีตัวสะกดตัวตามค่ะ บาลีเนี่ยมีตัวสะกดตัวตามเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 สะกดแล้ว 1 2 ตามนะคะ 3 สะกด 3 4 ตาม 5 สะกดแล้วแบบตามไม่ทุกตัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในสันสกฤตเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องราวเหล่านั้นค่ะ คือไม่มีตัวสะกดแล้วก็ไม่มีตัวตามด้วยนะคะ ไม่มีกฎเกณฑ์ในทั้งสิ้นในข้อ 3 นี้นะคะสำหรับข้อที่ 4 ค่ะ นิยมตัวควบกล้ำนะคะ เช่นประถมกับมิตรซึ่งตรงข้ามกับบาลีนะคะ บาลีจะไม่นิยมควบกล้ำเนาะ ส่วนสันสกฤตจะนิยมควบกล้ำนะคะสำหรับข้อที่5นะคะ บาลีเนี่ยจะมีคำว่าริอยู่ในคำนะคะ แต่สันสกฤตเนี่ยจะมีคำว่าเคราะห์อยู่ด้วยในคำนะคะ เช่น วิเคราะห์สังเคราะห์เหล่านี้เป็นต้นนะคะ บาลีจะนิยมรอจุฬานะคะ ส่วนสันสกฤตเนี่ยจะนิยมทอนามันโทค่ะ เช่นกรีธาจุฑาเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ก็จะตรงข้ามกันนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือใช้รอหันนะคะไอ้พวกที่เป็นรอหันเนี่ยส่วนมากจะมาจากสันสกฤตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบรรพตพัญญาเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ดังนั้นก็มี 7 ข้อง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ นั่นคือข้อแรกนะคะ สันสกฤตมีสระ 14 ตัวนะคะ 8 ตัวแรกเหมือนกับบาลี R R E E U U A O เพิ่มเข้าไปอีก 6 ตัวนะคะ คือ I L รือรือลือลือนะคะ ข้อที่ 2 คือสันสกฤตมีพยัญชนะหมด 35 ตัวนะคะ 33 ตัวแรกเหมือนกับบาลี เพิ่มมา 2 ตัวคือสอศาลากับสอฤาษีเท่านั้นค่ะ สันสกฤตไม่มีตัวสะกดตัวตามนะคะ สันสกฤตนิยมควบกล้ำมีคำว่าเคราะห์อยู่ในคำนะคะแล้วก็นิยมใช้ทอนามันโทแล้วก็ นิยมใช้รอหันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาครูจะพาเนี่ยไปดูแนวเทียบคำบาลีสันสกฤตก่อนนิดนึงนะคะจริงๆแล้วบาลีกับสันสกฤตเนี่ยมันเขียนไม่เหมือนกันก็จริงนะคะแต่ว่าความหมายเนี่ยมันเหมือนกันนะคะลองมาดูนะคะเช่นบาลีใช้อิสีนะคะแต่สันสกฤตจะใช้ฤาษีความหมายเหมือนกันเลยก็คือฤาษีนั่นแหละนะคะบาลีเป็นขัตติยะสันสกฤตเป็นกษัตริย์นะคะเหล่านี้นะคะบาลีเป็นมัชฌิมสันสกฤตเป็นมัธยมนะคะก็คือเป็นทางสายกลางอะไรเงี้ยเนาะบาลีจุฬาที่แปลว่า5นะคะสันสกฤตจุฑาที่แปลว่า5เช่นเดียวกันนะคะเนี่ยเคยน่าจะเคยได้ยินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าสุภาพบุรุษจุฑาเทพเหล่านี้เป็นต้นนะคะก็จะมีมันความหมายว่า5นั่นเองนะคะบาลีใช้รังสีสันสกฤตใช้รัศมีค่ะบาลีใช้อัจฉริยะสันสกฤตใช้อัศจรรย์นะคะบาลีเป็นอัจฉราที่แปลว่านางฟ้านะคะสันสกฤตใช้อัปสรที่แปลว่านางฟ้าเช่นเดียวกันค่ะบาลีใช้อิทธิสันสกฤตใช้ฤทธิ์นะคะส่วนไทยใช้อิทธิฤทธิ์ใช้คู่ไปเลยนะคะบาลีใช้สิกขาสันสกฤตใช้ศึกษาบาลีใช้รุกสันสกฤตใช้พฤกษ์นะคะบาลีปัจจุบันสันสกฤตปัจจุบันบาลีฐานสันสกฤตสถานนะคะบาลีปฐมสันสกฤตประถมบาลีวัตถุสันสกฤตวัสดุนะคะบาลีวิถานสันสกฤตพิสดารบาลีบุปผาสันสกฤตบุษบานะคะบาลีกีฬาสันสกฤตกรีฑาบาลีสิริสันสกฤตศรีนะคะบาลีปัญญาสันสกฤตปรัชญาบาลีอมตะสันสกฤตอมฤตนะคะเอาง่ายๆก็คือว่าตัวเหล่านี้มีความหมายเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าเวลาเอามาใช้ในไทยเนี่ยบางตัวอาจจะใช้ความหมายไม่ตรงกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการใช้คำบาลีสันสกฤตในไทยเนี่ยมียังไงบ้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการใช้คำบาลีสันสกฤตในไทยจะมีทั้งหมด3แบบด้วยกันค่ะแบบแรกนั่นคือ ไทยเอาบาลีและสันสกฤตมาใช้ในความหมายเดียวกันนะคะ เช่นบาลีนะคะเป็นอัคคีนะคะสันสกฤตเป็นอัคนีไทยเอามาใช้ความหมายเดียวกันทั้งคู่เลยแปลว่าไฟนะคะบาลีเป็นบุปผาสันสกฤตเป็นบุษบานะคะไทยเอามาใช้ความหมายเดียวกันเลยคือดอกไม้นะคะบาลีจักขุสันสกฤตจักสุนะคะไทยเอาแปลเหมือนกันเลยคือดวงตานะคะบาลีปัจจุบันสันสกฤตปัจจุบันนะคะไทยก็แปลว่าเป็นในขณะนี้ทั้งคู่เลยเหล่านี้เป็นต้นนะคะแบบที่2ค่ะไทยเอาบาลีกับสันสกฤตมาใช้ในความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะจริงๆแล้วมันมีความหมายเหมือนกันนะแต่ไทยเอามาใช้ไม่เหมือนกันนะคะเช่นบาลีกีฬาส่วนสันสกฤตเอากรีฑามาไทยเนี่ยเอากีฬามาแล้วมาแปลว่าการละเล่นทุกประเภทนะคะส่วนกรีฑาเนี่ยแปลว่าการละเล่นประเภทลู่ลานเหล่านี้เป็นต้นส่วนบาลีนะคะอัจฉริยะไทยเอามาใช้แปลว่าฉลาดล้ำเลิศส่วนสันสกฤตอัศจรรย์จริงๆความหมายเหมือนกันนะแต่ไทยเอามาแปลว่าแปลกประหลาดนั่นเองค่ะ ลักษณะที่3นะคะไทยเลือกใช้เอานะว่าจะใช้บาลีหรือว่าจะใช้สันสกฤตนะคะเช่นบาลีเป็นคุรุนนะคะสันสกฤตเป็นครุฑไทยก็เลือกใช้ครุฑนะคะบาลีเป็นศิปะสันสกฤตเป็นศิลปะนะคะไทยใช้ศิลปะแทนนะคะบาลีเป็นอาสาฬหะนะคะ สันสกฤตเป็นอาสาทะนะคะไทยก็เลือกใช้เป็นอาสาฬหะบูชาอะไรประมาณนี้นะคะเหล่านี้เป็นต้นอ่ะ พอเรารู้คร่าวๆไปแล้วนะคะ แยกออกแล้วว่าอันไหนคือบาลีอันไหนคือสันสกฤตนะคะ แล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างเกี่ยวกับบาลีสันสกฤตนะคะ อย่างแรกเลยก็คือใช้ในการแต่งคำประพันธ์โดยเฉพาะคำประพันธ์ประเภทฉันท์นะคะ เนื่องมาจากว่าพอเอาง่ายๆก็คือว่าเมื่อมีบาลีสันสกฤตเนี่ยเพิ่มเข้ามาคำมันก็จะเพิ่มขึ้นมาคลังคำมันก็จะเยอะขึ้นนะคะทำให้ตอบสนองต่อการแต่งกลอนแต่งคำประพันธ์ต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วยให้เขียนสะกดคำให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ เช่นเราจะรู้ว่าอ๋ออัชฌาสัยต้องสะกดด้วยชอช้างแล้วตามด้วยชอเชอนะ เพราะเป็นตัวสะกดตัวตามของบาลีอัชฌาสัยจะฉะชชยะเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ช่วยให้อ่านออกเสียงที่ถูกต้องนะคะ เช่นบางคำเป็นวุฒิอะไรเงี้ย มีวอแหวนสระอุนะคะ แล้วก็จะมีทอดาวมันโททอพุเท่าแล้วก็สระอิเลยอย่างเงี้ย อาจจะว่าวุฒิหรือเปล่าหรือวุฒิอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆถ้าเรารู้ว่ามันมาจากวอแหวนสระอุทอนามนโทจุดตัวนี้นะคะ แล้วก็ทอพุเท่าสระอิแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดตัวสะกดออกก็คือทอนามนโทออกแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นวุฒิก็ทำให้อ่านออกเสียงที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เช่นวิถานแล้วก็วุฒิเหล่านี้เป็นต้นค่ะนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเพิ่มเติมนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับภาษาอื่นๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ